วันนี้วันดีครับน้องวันนี้พี่บัสจะพามาดูสถานที่สำหรับคอร์สกินนอนตลอด หนึ่ง เดือนของพวกเราสำหรับนสตสิบเจ็ดโดยเฉพาะจะเป็นยังไงตามพี่บัสมานะครับ มาเดี๋ยววันนี้พี่บัสพาทัวร์ห้องนอนนี่ห้องนอนจริงๆเลยตามมาครับ
เพราะว่าหลักสูตรกินนอนเราก็ต้องดูห้องนอนก่อนนะเนอะเออห้องนอนนี้นะครับเราจะนอนกันทั้งหมดอยู่สองคนนะครับมีห้องแอร์ทุกอย่างชัดเจนนะนี่วิวนะพี่บัสเอามาให้พวกเราดูเนอะดังนั้นเนี่ยนะครับอยู่ดีกินดีเพราะว่าพี่บัสอยากให้พวกเราเนี่ยโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการเรียนแบบที่แท้จริงเนอะมีตู้เย็นในห้องด้วยนะครับแล้วก็ที่จริงจะมีแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดให้นะครับดังนั้นเนี่ยสบายกว่าอยู่บ้านอีก <laughs> นะครับมีการน้ำร้อนครบทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวพี่บัสพาไปดูห้องน้ำด้วยเนอะก็เดี๋ยวพี่บัสจะทำการจับคู่ buddy ให้โดยคู่ buddy เนี่ยพี่บัสก็จะจัดตามพวกอายุต่างๆหรือว่าสถานที่ที่เราสอบเนอะจะได้เจอเพื่อนแล้วก็สนิทกันไปเลยนะครับก็นี่คือห้องน้ำนะครับก็อย่างที่บอกก็คืออย่ามีแม่บ้านนะครับทำความสะอาดให้ดังนั้นนะครับก็เผื่อว่าใครมีติดปัญหาต่างๆเนี่ยพี่บัสว่าสะดวกสบายมากๆคราวนี้นะครับพาไปดูซักอบรีดนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าน้องบางคนไม่อยากซักผ้าเองก็ที่จริงมีบริการหยอดเหรียญนะครับแล้วความจริงก็คือถ้าใครอยากจะจ้างแม่บ้านนะครับที่จริงพี่บัสก็ติดต่อเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยให้พี่โฟมนะครับพาไปดูห้องตากผ้าตรงนี้คืออยู่ในตึกเดียวกันนะจะเป็นอยู่ชั้นดาดฟ้าด้านบนนะครับดังนั้นเนี่ยครบจบอยู่ในตึกเดียวเลยนะครับเพราะพี่บัสปิดโซนเป็นที่เรียบร้อยถัดมาอันนี้เป็นห้องเรียนของพวกเราเนะแต่ว่าพี่บัสเนี่ยยังไม่ได้จัดโต๊ะนะที่จริงจะต้องมีโต๊ะน้องแต่ละคนนะครับอันนี้มา survey จองเงินมัดจำสถานที่อะไรครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยห้องเรียนก็เป็นห้องแอร์นะมีห้องอ่านหนังสือแยกชัดเจนดังนั้นเนี่ย ตึกทุกอย่างทุกห้องนะครับเราจะปิดตายกันแบบเขาเรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงยึดเออนะเขาเรียกว่ายึดเลยนะครับบุกยึดของพวกเรานะครับอ่ะคราวนี้พี่บัสพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับสถานที่นิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเดินมาร้อยเมตรเราก็จะเจอลู่วิ่งนี้เลยนะลู่วิ่งนี้พี่บัสก็ทำการติดต่อนะครับเอ่อมีการเรื่องเกี่ยวกับการวางเงินมัดจำให้พวกเราเนี่ยสะดวกทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วพี่บัสจัดให้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมีการ test วิ่งออกกำลังกายตอนเย็นนะครับมีครูพละมีครูว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวพี่บัสพามาดูสระว่ายน้ำหน่อยนะครับนี่สระว่ายน้ำนะครับอันนี้ก็ที่จริงแล้วจะมีครูพละนะครับอันนี้ระบบมาตรฐานเลยพูดง่ายคือเราได้วัดทดสอบจริงยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็น้องคนไหนที่ยังไม่มั่นใจในการว่ายน้ำเนี่ยพี่บัสจัดการให้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเนี่ยขอให้น้องทุกคนสบายใจได้ถัดมาเรื่องการกินนะครับโอ้โหก็พี่บัสเนี่ยจองคิวแม่บ้านไว้ให้นะครับแม่ครัวของเราเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่ามันเป็นถาดลายแบบบุฟเฟ่ต์นะคือน้องตักแบบเนี้ยอันนี้คือหน้างานจริงๆเลยนะตอนนี้เดี๋ยวน้องมากินเนี่ยไม่ได้มีแค่หนึ่งอย่างสองอย่างอันนี้ก็รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายครบทุกอย่าง
และนี่คือบรรยากาศของการเตรียมตัวคอร์สกินนอนครับน้องและนี่คือตำรา <laughs> ที่เดี๋ยวพี่บัสเนี่ยนะครับกำลังจะนั่งชำแหละแล้วก็อย่างที่บอกเนอะเอกสารฟรีการเรียนเนี่ยเริ่มต้นกันตั้งแต่บทแรกจนไปถึงบทสุดท้ายมีการตะลุยข้อสอบตอนกลางคืนอ่านหนังสือด้วยกันพี่บัสก็อยู่กับพวกเรากินนอนกับพวกเราดังนั้นเนี่ยจี้รายบุคคลแน่นอนใครที่สนใจเนี่ยลองดูรายละเอียดในที่คอมเมนต์หรือว่ากดลิงก์ด้านหน้าก็ได้แล้วหวังว่าเราจะเจอกันในคอร์สกินนอนนะครับ